น้ำเวลาได้น้ำเวลา
บ่ใส่น้ำวีแนส
กะวีแนสล่ะมันดีที่สุด
คือมันเป็นจังซี่เนาะก่อนสิตัดสินใจเอา ประเภทวีแนสเนี่ยก็เว้าตามความจริง ก็มีผู้มาแนะนำก็ก็คือทางหัวหน้า
ทางหัวหน้าน่ะมาแนะนำ
ทางโรงงานทางหัวหน้าเขตมาแนะนำ ก็เลยทดลองเบิ่งแล้วก็ ใส่เทื่อแรกก็ ก็คิดอยู่ดอกก็ย่าน ย่านมันบ่คุ้ม แต่ก็ มาซ้อมเบิ่งไป ซ้อมไปซ้อมมาก็ก็ดีอยู่ก็ว่าเป็นดีนั่นละ
ก่อนก่อนสิได้ใส่นี่มันเป็นจังซี่ผม ในในปลายปี หกสองทับหกสามนี่ผมมีโอกาสได้ไปเรียนน้ำพอ พ่อใหญ่สมพันธ์ติกับแม่ใหญ่นวลศรีเล่าว่าอยู่บ้านเล่านี่ คันแปลงไหนบ่ใส่น้ำวีแนทแล้วว่าเรานอนบ่หลับว่าซั่นว่าผมก็ไปกับหัวหน้าปรินนี่ล่ะถามเล่าว่ายอดน้ำวีแนทแต่ละปีนี่จักบาทละพี่เลยวาจั่งซี้ เล่าว่าเราเบิดเป็นล้านว่าซั่นว่าเราว่าน่ะผมก็ตกใจแล้วกลับมานอนอยู่บ้านผมก็คิดดูสิเฮ็ดคือเพิ่นหรือบ่เฮ็ดนอซั่นนี่ ก็เลยตัดสินใจใส่ซะแล้ว
ครั้งแรกก็ พ่อใหญ่สง่าเป็นผู้ใช้เฮาก็เบิ่งเอ่ออ้อยเพิ่นเนาะมันมีมีความแตกต่างแบบใดความเขียว ความเขียวงามของอ้อยจังสิแตกต่างกันกับที่ที่เฮาบ่ได้ใส่เมื่อเฮาเอามาใส่แล้วนะครับ ที่แรกก็ตัดสินใจอยู่เนาะเอามาใส่ทดสอบเบิ่งปีแรกก็ใส่ได้ประมาณจัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เฮาปลูก ต่อมาก็เห็นคุณภาพมันก็เริ่มใส่ใส่มาใส่มาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจน ทุกมื้อนี้จนสิใส่มันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกแปลง
ขั้นตอนที่คันแม่นปลูกใหม่เราก็เตรียมดินเราก็มาราดไปเลย เตรียมดินไว้ ก็เอา วีแนสมาราด คันซุมตอนี่เราก็ คือตัดออกแล้วเราราดแล่นราดเลย มันก็เลยเป็นผลดี
พอใหญ่หลวนละว่าคันแม่นอ้อยตอน่ะของเรารถตัดเนาะ ละว่าคันอ้อยตอน่ะตัดแล้วห้วยเลยละว่า โอ้ยบัดนี้ถ้าเบิ่งมันขึ้นรถน้องไงละว่าน่ะ ให้ว่าเพราะมันนอไม้ไฟซั่นละว่าน่ะ ประเภทหินแห่จักน้อยนี่โอ้แห่งถือกันหลายเด้อ หินแห่กับดินทราย
ทรายดินนั่นซุ่ม แปลว่าดินดินบ่ดีแล้วเนาะ ถือว่าดินที่ที่ว่า
เป็นเสื่อม
เขาใส่อีหยังก็ถือว่าบ่บ่บ่ค่อยได้ผลนี่ละ ก็เฮามาใส่ตัวนี้ก็ถือว่าฟื้นขึ้นมาก็ว่ามันว่ามันเป็นดินใหม่พุ่นล่ะ
หลายข้อเด้มี สามสี่ ข้อหนึ่งหนึ่งละหญ้าบ่ใครเกิด สองบ่อนใดอ้อยบ่เกิดก็ก็เคยเกิดสามปวกก็เสียเพราะว่าปวกนี่สิบ่มีเลย สี่ละหญ้าคานี่บ่ถือกันกับน้ำมีเนี่ยตายเร็วจักให้เร็วเลย คันสิเบิ่งๆแล้วมันมันมันดีหลายอะไรอย่างอยู่แล้วก็สิเพิ่มผลผลิตแม่นมันก็สิบ่แม่นปุ๋ยดอกแต่ว่ามันสิเป็นเขาเอิ้นว่าหยังสารปรับปรุงดินเนาะคันสิเบิ่งแล้วก็ได้
สำหรับแม่แม่เนี่ยมักอีหลีวีแนสนี่ คุ้มค่า คุ้มกว่ากันหลาย
โอ้แตกต่างกันหลายแตกต่างกันหลายขั้นขั้นเทียบเพิ่งเหรอ แตกต่างหมายความว่าหนึ่งละขั้นขั้นขั้นเอาบ่ได้ใส่เนี่ยเนาะดินที่มันไก่เสียมส้มแม่แล้วนี่หญ้าที่เกิดก้อนอ้อยเด้สังเกตเบิ่ง อันนี้ขั้นขั้นแปลงใดที่เฮาได้ใส่น้ำวีแนส อ้อยน่ะสิเกิดก้อนหญ้าค่อนข้างสิไปไวเด้ออ้อยอ้อยเฮาสิเขียวสิสิสิไปไวก้อนหญ้าแปลงใดเพิ่นว่า ผู้ใดปลูกก็บ่งามไปลองไปเฮ็ดเบิ่งว่าปีนี้ก็ซ้ำอ้อยเฮาถางป่าใหม่พุ่นแล้วขั้นขั้นสิเบิ่งแล้วก็ได้
กันเพราะว่าหมองว่าใส่นี่มันเหลืองมันนั่นนี่มันคือหัวเฮาใส่วีแนสมันบำรุงง่าย
มันแตกกอ
แตกกอดี
กอก็ดี
กอก็ดีเนาะเนาะแตกขึ้นมาเนี่ยเนาะมันสิสมบูรณ์
อืม แล้วอย่างหญ้าหญ้าก็บ่แห้งถ้าความสมบูรณ์ของดินแล้วหญ้าก็บ่หลาย
ใส่วีแนส คุ้มฮอด คุ้มฮอดยาได้ ยาก็ ซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่เฮามาใส่มันก็อยู่ไปนำก็เลยมันเลย เอาตลอดเลยทางคุณก็งามคุณฟังทางคุณของแม่ใส่วีแนสซุ่มใส่ได้ดีเบิดซุแปลง
เพราะว่าจะใส่มันดีๆอีหลีเท่าไรผู้ใดบ่เคยใส่ก็ลองเบิ่ง
ครับพี่น้องที่ปลูกอ้อยนะครับผมก็อยากให้ เอาน้ำตรงนี้แหละครับน้ำวีแนทใส่ยาบำรุงดินนี่ใส่นะครับเขาสิได้บำรุงดินเขาน้ำนะครับผลผลิตมันก็สิได้ อ่าสิได้หลายขึ้นนะครับไร่ต่อไร่นะครับอันนี้ก็อยากเชิญชวนนะครับ
น้ำวีแนทดีอีหลีเขียวดีเขียวโดน
เยี่ยมเยี่ยม